สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ และในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Path of Exile สอง เหมือนเดิมนะผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งในกลุ่ม Community Thailand นะผมที่เขาโหวตกันว่าคอนเทนต์ไหนมันยากที่สุดสำหรับ End Game นะผมและคอนเทนต์ที่ถูกโหวตมากที่สุดเนี่ยก็คือ Delirium นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาเพื่อนๆลง Delirium tier สุดท้ายให้ผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนั่นเองนะครับผมที่แบบว่าลงไปเนี่ยไม่มีพลาดแน่นอนนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีลงจะเป็นอย่างไรและต้องเตรียมการอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมได้เลยครับ โดยในคอนเทนต์ Delirium นี้นะผมเราก็จะสามารถหาของ rare ได้อย่างมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นขวด mana อันนี้นะผมรวมไปถึง Jewel ที่มีราคาแพงมากๆอย่างอันนี้นะผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จาก map นี้ทั้งหมดเลย ยังไม่รวมของพวกสารสกัดต่างๆนะผมที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไปหยดสร้อยหยด map ให้มันเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้อีกนั่นเองนะผมซึ่งถือว่าเป็น map ที่ลงแล้วคุ้มมากๆ หวังรวยได้สูงมากๆนะผมสำหรับใครที่จะหาเงินหา currency ในเกมเนี่ย Delirium ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์มากๆเลยล่ะครับ ก่อนอื่นนะผมเราก็ต้องมาเตรียมตัวกันดีๆนะครับว่า Delirium เนี่ยมันสามารถใช้สกิลไหนได้หรือไม่สามารถใช้สกิลไหนได้นะครับซึ่งมอนใน Delirium เนี่ยมันจะไม่ติดสถานะแข็งนะผมแล้วก็สกิลศาสตร์หรือ horror บางชนิดเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ใน map นี้ได้นั่นเองนะผมอ่ะก็เปิดไว้ก็ได้ครับหรือว่าจะปิดก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วก็สำหรับใครที่อัพ ซี ไอ นะผมให้ถอดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าใน map Delirium เนี่ยไม่มี damage แบบ Chaos อย่างแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากเราใส่ ซี ไอ ไปจะทำให้เลือดเราน้อยนะผมให้ไปอัพ node อื่นที่มีประสิทธิภาพหรือ potential ที่มากกว่า ซี ไอ ได้นั่นเองนะครับและสำหรับใครที่เล่น Gemling หรือ ม้องอย่างผมสาย Tri Stack นะครับก็ให้ไปอัพ crit ได้เลยนะผมจะเป็น node ที่คุ้มที่สุดหากเราถอด ซี ไอ นั่นเองนะครับ ต่อไปพอเตรียมการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถเข้าใน Delirium ได้เลยครับอ่าเพื่อเป็นการยืนยันนะผมผมจะให้ดูว่า map Delirium ของผมเนี่ย tier สี่จริงๆนะผม ซึ่งจะอัพเต็ม แปด node เลยเนาะจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันในคอมเมนต์นะครับว่าเอ้ย tier สี่จริงหรือเปล่านะครับโดยใน map Delirium นี้นะผมเราจะไม่สามารถเลือก debuff ของ map ได้นะผมมันจะสุ่มมาทั้งหมดเลย แล้วซึ่งวิธีการที่เราจะสามารถรับมือได้เนี่ยหากเป็น ม้องนะผมหรือว่า Gemling สาย stack เนี่ยก็ให้เราวางระฆังเรื่อยๆเลยนะผมวางในจุดจุดเดียวเนี่ยแล้วเราก็อยู่ที่ระฆังตลอดนะครับจะทำให้ monster เนี่ยไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเราได้ง่ายนั่นเองนะผมอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรา safe มากๆเลยล่ะครับและระหว่างนี้นะผมก็ให้ทุกคนวิ่งไปรอบๆด้วยนะผมหากเป็นสายอื่นเนี่ยอาจจะทำการโจมตีจากระยะไกลก็ได้นะผมแต่ว่าถ้าเป็นสายโจมตีใกล้แล้วเนี่ย วิ่งวนจะดีที่สุดนะผมมันจะทำให้มอนเนี่ยโจมตีเราไม่ค่อยโดนนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนพยายามเล่นตรงที่มอนมันเกิดนะผมซึ่งให้เราสังเกตดูดีๆว่ามอนมันจะเกิดอยู่ฝั่งไหนนะครับหากเรารู้แล้วเนี่ยว่ามอนเกิดฝั่งไหนนะฮะก็ให้เราวางระฆังหน้าจุดเกิดมันได้เลยนะครับผมมันจะทำให้แบบว่าเวลามอนมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะโดนระฆังเราตายทันทีเลยนะผมแล้วก็ไม่มีเวลาให้มันออก skill นั่นเองนะครับ และระหว่างการวางระฆังเนี่ยมันจะค่อนข้างกิน mana เยอะพอสมควรเลยนะผมหากใครไม่ได้ใช้ขวดใหญ่หรือว่าขวดแบบ unique เนี่ยก็ให้พยายามเติม mana เข้าไปเรื่อยๆนะผมพยายามให้ mana มันไม่ขาดนะผมเพียงเท่านี้แหละครับก็จะสามารถตีเคลียร์ไปได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับ ผมเหมือนกับ phase แรกเลยนั่นเองนะครับให้เราเล่นเหมือนกับ phase แรกโดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะผมก็จะผ่านไปได้แบบง่ายดายแล้วล่ะครับอ๋อแล้วก็มีข้อควรระวังที่เพิ่มเติมขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งนะผมคือมอนกระโดด stun นั่นเองนะครับใน phase ที่สองนี้เนี่ยมันจะทำการเกิดเยอะกว่า phase แรกขึ้นมานิดหน่อยนะผมก็ให้เราระวังกันดีๆพยายามอย่าอยู่นิ่งตรงจุดเดิมนะผมให้เราเดินวนไปรอบๆเนี่ยก็จะสามารถหลบได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะครับ พอมาถึงด่านนี้นะผมก็จะเป็นด่านแบบทุ่งหญ้าเยอะๆใช่ไหมครับให้เราสังเกตว่าตรงจุดไหนเนี่ยที่มีทุ่งหญ้าเยอะๆตรงนั้นจะเป็นจุดที่บอสเกิดนะผมให้เราเนี่ยไปวนเวียนอยู่แถวนั้นแล้วก็พยายามวางระฆังในจุดๆนี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะผมเพราะว่าเวลาบอสเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะได้โดนระฆังตายไปเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ พอเรามาถึง map ที่มันแคบๆอันนี้นะผมหากเป็น ม้องหรือว่าสายอาชีพอื่นๆเนี่ยพยายามอย่าอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่าเราจะโดนมอน stun เอาได้ง่ายๆนะผมให้เราเดินวนไปซ้ายขวาซ้ายขวานะครับมันจะทำให้มอนเนี่ยโดด stun เราไม่ค่อยโดนนะฮะแล้วก็จะหลบเอฟเฟกต์มอนต่างๆได้ง่ายนั่นเองนะครับ ต่อไปด่าน สิบเอ็ด นะผมก็จะมีความอันตรายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วมอนก็จะตีค่อนข้างแรงนะฮะให้เราสังเกตว่าตรงจุดไหนที่บอสเกิดเนี่ยจะเป็นจุดที่บอสเกิดซ้ำๆในทุกๆด่านต่อจากนี้เลยนั่นเองนะครับจนไปถึงเปลี่ยน map เลยและพอเรารู้ตรงจุดเกิดบอสแล้วเนี่ยก็ให้วางระฆังซ้ำๆย้ำที่เดิมได้เลยนะผมจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์บอสได้ไวมากๆเลยละครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนั่นเอง พอเรามาถึงในช่วงเฟสสุดท้ายนะครับ หรือว่า map สิบสามถึงสิบห้า เนี่ย ก็จะมีบอสเกิดทั้งหมด สอง ตัวนั่นเองนะครับ และทำให้ใครหลายคนพลาดในแบบนี้ได้ง่ายมากๆเลยล่ะครับ วิธีการแก้ก็คือเหมือนเดิมครับผม หาจุดบอสเกิดแล้วก็วางระฆังให้อยู่ระหว่าง สอง บอสให้ได้นะครับ เวลามันเกิดมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้บอสทั้งสองตัวเนี่ยโดนระฆังของเราแล้วก็จะตายไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับ หากตัวใดตัวหนึ่งไม่โดนระฆังเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะผมสามารถไล่เคลียร์ทีละตัวได้ แต่อาจจะอันตรายขึ้นมานิดหน่อยนะครับ พยายามวิ่งวนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบหาจังหวะเข้าทำง่ายๆนั่นเองนะผมก็จะผ่านไปได้แบบสบายๆแล้วล่ะครับ โอเคครับผมเพียงเท่านี้แหละเพื่อนๆก็จะผ่าน Delirium แบบง่ายๆแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปสอนลง Delirium แบบละเอียดนะผมเป็นยังไงครับถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของทางช่องเรานะผมและก็เหมือนเดิมครับถ้าใครมีข้อสงสัยประการใดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน หรือว่าถ้าใครอยากจะพูดคุยอะไร หรือว่าเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันที่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
会いましょう。約束だからあなたはそう微笑んだ。また会いましょう。小指のまじない、誰かの声がして目が覚めた。